จ้า มาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้ว ดอกแรกนะคะดอกแรกเอ้ย ฟีน
Mm.
ดอกแรกแหกมัน ดอกแรกแหกมันนะคะดอกแรกแหกมันมาแล้วมาแล้ว โอ้ยฝนตกขากหลายกันเน่านะคะมีเกตว่าเตือน
Mm.
ฝนตกคักโพดพี่น้องคะเนี่ยฮะถึงได้มาเฝ้า
Mycket mask.
อ๋อ
Men, men.
แม่นเด็กขั้น
Jaha.
เดี๋ยวเดี๋ยวบรอ ได้อยู่ค่ะได้แต่หัวได้แต่ดอก เอาทมเสือไว้นะคะปีต่อไป มาลุ้นกันต่อไปค่ะลุ้นกันยาวเก็บเห็ดในวันฝนตกนะคะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องค่ะสวัสดีพี่น้องปองปายสุปุสุคนนะคะเด้อ เข้าป่าอีกแล้วนะคะนี่ฝนตกกับเขาเด้อค่ะอดบ่ได้ อดบ่ได้นะคะอดบ่ได้เข้าป่าคือเก่ามาค่ะมาลุ้นกันต่อไปนะคะแล้วพออีกแล้ว พออีกแล้ว นี่ นี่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  เอ้ยงาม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 แอสกริง มาแล้วมาแล้ว ว้ายว้ายว้าวมาแล้วนะคะมาแล้วนะคะ กำลังออกพี่น้องจ้าตะปุตะปิ กำลังออกนะคะนี่ นั่นเห็ดกำลังมานะคะพี่น้อง โอ้ยฝนกระตกนะคะ โอ้ย
Ja, lite grann, men det är inte farligt.
อืม
Ska vi lä- lämna det så eller?
คลิปไปแม่ด้วยล่ะ
Mm.
วายฝน โอเค
Sådär. Fint.
เจออีกแล้วค่ะอุ้ย แน่แอนทินนี่ นี่
Mm, mm.
สองดอกสามดอกนะคะ แล้วพ่อใหญ่เป็นคนเก็บนะคะ
Oj, den här verkar fin.
ฝนตกเวลาพี่น้องเอ้ยเห็ดเผิงต้องมา สำ
Kolla, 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 kolla.
ว้าวฟิน ต้องมาสำรวจนะคะพี่น้อง <coughs> ต้องมาสำรวจดูดูเห็ดเผิง เพราะว่าเขามาเร็วไปเร็วนะคะ สฟีน
Ja.
อันนี้ก็เป็นเห็ดมันปูนะคะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะพี่น้องเพราะว่ามันยังบ่ออกฝนเพิ่งจะตกนะคะ ตกง่ายกันนะเห็ดเผิงใหญ่ค่ะ เห็ดเผิงใหญ่วันคะอวบอวบบ่เอานะคะถ้าบ่เอาเด้อค่ะนี่เด้อเพราะว่ามันบ่มีหยังแล้วนะคะ ข้างในบ่มีหยังนี่แต่ละดอก ดอกงามตัวขาบ่งามขาบ่มีหยังข้างในแล้วนะคะนี่ขาเฮ้ยว้า ว
Oj, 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 oj.
คบประเริด
Ja. Finaste,
ซื้อเห็ดนะคะคบประเริด
finaste av dem alla.
เห็ดเผิงอีกชนิดหนึ่งนี่แหละที่อยากได้
Ska vi se. Mm, titta. Mm.
ฝนห้ามเพิ่น
Mm.
นี่แหละยาวินห่อ
Mm.
เห็ด
Mm.
แสบด้วยค่ะเห็ดเผิงชนิดนี้นะคะ
Gott, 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 gott.
วีซ่าด้วยนะเองฮัดเลย
Kopparröd stensopp.
คบประเริดเตียนซบ
Mm.
งามฟินฟินฟิน
Tacka grisen för det.
ว้าวว้าวว้าว
Ja.
ฟินได้อีกแล้วสามดอก
Mm.
นี่ฟิน
Alldeles hård.
อ๋อสวยเลยนะคะสวยเลยนี่ละ
Mm.
ชอบ
Titta, perfekt.
อืมอันนี้ก็ข้อโยวันนะคะแต่ว่าเถาเหลียวเขาบ่เอานะคะเฮ้ยโอ้ยปาดสตูสตูสตูฟิน
En rejäl klump. Tung är den.
เฮ้ย
Mm.
ข้างในก็มีแต่นอน <coughs> ดอกใหญ่แต่นอนนะคะเพราะฝนตกคักโพดโอ้ย
Mm.
โอ้ย
Ja,
ได้แต่ดอกขาบ่ได้
men hatten verkar fin.
ปิดไว้นะคะไว้ปีหน้าเพิ่นเกิด